ขอโทษนะครับ เชฟครับหอมไหมครับ
หอมค่ะ ลองไหมคะ
เชฟหายเชฟอยู่ไหน
ฮัลโหล
Hi
ค่ะ วันนี้อยู่ในรายการมากินข้าวห้องเราไหมค่ะ
รายการที่จะปัดขวาแล้วก็แอบหลอกหนุ่มๆมากินข้าวที่ห้องเรา
ใช่แล้วนะคะ ก็อยู่กับเชฟติ๊ตูมนะคะ
เชฟฟ้าค่ะ
แล้วก็ตอนนี้น้องฟ้าทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็มี2อย่างที่แบบโอ้โหวุ่นวายมากเลยพี่ตูม
อะไรเอ่ย
คือเป็นทั้ง Food Content Creator ของวงในนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดร้านเป็นร้านไอติมแบบไทยๆเลย แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามวัดไตรมิตรแถวเยาวราช
อ๋อ ก็ใครผ่านไปแถวนั้นก็แวะชิมได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะของตูมทำร้านอาหารโกร่ง 1970 เป็นร้านอาหารไทยสไตล์โมเดิร์นค่ะเพิ่งได้รับรางวัลมิชลินด้วยนะคะ เคมเลย
เย้
EP ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าได้กระแสตอบรับดีมาก เพราะว่าหนุ่มหล่อของเรามันก็แบบ ท่านผู้ชมคงชอบมันดูแบบน่าตีดเลยอะแต่ว่า
<laughs> แล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้นะคะ เราไม่สามารถแบบคุยแบบนี้ได้นะ เราต้องแบบคุยกับเขาแบบ
พี่ตูนนัดเขาไว้กี่โมง
ก็แบบ น่าจะต้องมาได้แล้วใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ อามาหรือยังอะโทรตามเขาไหม เฮ้เฮ้
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้ โอ้
เป็นใครจากไหนชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับชื่อว่าวครับศราวุธ ศิริเพชรครับ
ทำไมถึงชื่อว่าวนะคะ
ผมตอบได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ผมชอบครับ
ได้เลยเหรอ
จริง
คือที่จริงอะผมชื่อออฟ
เฮ้ย
แล้วคราวนี้ตอนอยู่มหาลัยนะคราวนี้ผมชอบ ผมก็ช่วยตัวเองในห้องน้ำชายอะ มันเป็นประตูยกสูงใช่ป่ะแล้วเป็นรางน้ำรางเดียว
อย่าบอกนะ
แล้วเวลาเราทำอะไรปล่อยออกมาเพื่อนจะเห็น
เราทำไงดีอ่ะ
ผมก็ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็แค่สระผม
อ๋อคุณผู้ชม
แล้วมันจะมีฟองใช่ป่ะแล้วมันจะมีฟอง
ฟองเคลือบหมด
แล้วก็สระผมพอใกล้เสร็จปุ๊บเราก็ล้างหัวให้ฟองอ่ะมันกลบ ของเราแล้วก็ปล่อยตามไป
แล้วปกติสระผมเช้าเย็นเลย
ก็วันละ3 รอบ
ฮะ โอ้พี่ก็ต้องกินเยอะๆเนาะก็จะได้ผลิตออกมาได้ทัน
ครับ
โอ้ my god ท่านผู้ชมไปต่อแล้วปกติมีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างอ่ะ
เขาเรียก introvert หรือเปล่าไม่รู้คือผม
พี่ไม่น่า introvert นะคะเมื่อกี้ขอโทษด้วย
ไม่ ไม่ก็คือ
คุณผู้ชม
ถ้าอยู่ต่อหน้าคนหรือต้องทำอะไรอะทำได้คือเต็มที่แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็คือเงียบไปเลย
แล้วพี่ว่ามีคนดูแลหัวใจไหมคะยังไงเอ่ยสัมภาษณ์
มันก็อยู่ที่คนถามครับ
โอ
อุ๊ย้
แล้วแสดงว่าวันนี้โสดเลย
แน่นอนครับ
คุณผู้ชม
สดให้ใคร
โสดตอนนี้แต่กลับบ้าน
ก็โสดอยู่ดีครับ
อ๋ออุ๊ย
ยินดีครับผม
เราทำยังไงให้หุ่นลี
ผมออกกำลังกายมาน่าจะ19 ปีแล้ว
เล่าอยู่เท่าไหร่
39
อ้าว
ส่วนสูงเท่าไหร่แอบบอกได้ไหม
187ครับหนัก 87
อุ๊ย โอ้โห
โอ้
พี่ว่าเป็นคนที่ไหนคะ คนใส่คะ
คนสระแก้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขอดูของดีสระแก้วค่ะ แป้งค่ะคุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ
น้อง
ร้อน
อันของดีจริงเพราะน้องไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตนี้
จริงเหรอ
ส่วนตัวขอโทษนะครับ โอ้โห
นี่สินะนี่สินะที่เขาว่าหัวใจเต้นแรง พี่ว่าวคะน้องมีอะไรจะขอได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
ขอไอจีหน่อยได้ไหมคะมิ้นคิดว่าน่าจะต้องดูสักหน่อยอุ๊ย
โอ้โห โอ้โหมุกดิฉัน ดูหน่อย
ถ้าโพส
จะอาบน้ำสระผมอีกแล้ว
จากผมอีกแล้วครับผม
ไหนไหนสระผมจริงเหรอ
ก็สระผมอีกแล้ว
ไม่ต้องดูก็ได้รูปอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูนี่ก็ได้อะ
ทำอะไรอยู่อะคะตอนนี้
ตอนนี้เปิดร้านอาหารครับ
อ้าว
อ๋อ
ชื่อร้านสถานีมีหอยครับ
อ๋
อ้า
ที่
อ
วแล้ว
มีผู้ชายชอบเต้นผมเต้นขอโทษครับเต้นเนี้ย
เป็นยังไงนะคะ
ผมขอโทษครับ
จริงๆจะบอกว่าเคยไปกินด้วย
ผมจำได้
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าหน้าคุ้นๆอยู่
อาหารที่ขายคือเราชอบทานใช่ไหม
งั้นขอเล่าคร่าวๆแล้วกัน
อ่า
คือมีพี่คนหนึ่งเป็นหุ้นส่วนกัน
ค่ะ
เขาชอบ entertain เหมือนกันชอบสร้างความสนุกอะไรสร้างความสุขให้คนอื่นเงี้ยแล้วคราวเนี้ยแกคิด
อ่า
concept ก่อนก็คือการแต่งตัวก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องว่าจะขายอะไรแล้ววันหนึ่งไปเยาวราชเจอร้านป้าคนหนึ่งน่าจะเคยเห็นอะอยู่หน้าร้านนวดเขาลวกหอยแล้วมีคนต่อคิวเยอะมากเราก็เลยมาลองเปิดดูซึ่งเราสี่คนหุ้นส่วนอะไม่มีใครจบเชฟเลย
อืม
ลองผิดลองถูกจากลูกค้า
เออพอพูดเรื่องอาหารดูเขาดูจริงจังขึ้นนะคุณผู้ชมแสดงว่ามี passion
เออใช่
เอาละ
เรื่องอาหารใช่ปะ
ก็นิดนึงครับเป็นคนชอบทาน
อ่าแล้ว ชอบทานอะไรบ้าง
คือผมเป็นคนลิ้นจระเข้นะ
อ๋อ
คือทานเป็นลิ้นจระเข้คือทานได้ทุกอย่างทุกอย่างอร่อยหมดสำหรับเราถ้าสิ่งไหนที่ไม่อร่อยคือร้านนั้นคือปิดได้เลย
อ๋อ อุ้ย
จริงๆนะ
แล้วชอบรสชาติอะไรยังไงคะ
เมื่อก่อนเราชอบหวาน
อืม
โอ้
หวานเผ็ดแต่เดี๋ยวนี้คือถ้าเป็นอาหารเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยไม่ปรุง จะไม่ชอบปรุง
อ๋อก็นี่ไง
ก็คือเอามาอะไรก็ได้
I see
ก็คือ ถือว่าเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย
ด้วย
เนาะ
มันง่ายเกินนะบางทีมันง่ายแต่ถ้าเราอยู่คนอื่นอ่ะมันจะยากไง สมมติเราไปกินอ่ะไปเดทกันนะหรืออะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
พี่ หนูถามพี่ว่าทานอะไรครับ
โอเค พี่ว่าอยากกินอะไรคะ
อืม
กลับบ้านมา เสียงขนาดนี้ หนูอยากทานอะไรทานเลยเดี๋ยวพี่ทานด้วยประมาณเนี้ยหรือถ้าแบบเขาอยากสั่งมา4-5
อ่า
อย่างหนูสั่งเลยพี่ไม่สั่งหนูกินไม่หมดแต่พี่กินต่ออะไรประมาณเนี้ย
ก็อบอุ่นนะคือหมายถึงว่าเขา take care ไงอ่ะแล้วในเนื้อสัตว์ทั้งหมดชอบกินอะไร
แปลกอะ เนี่ย
ในเนื้อสัตว์
ตอบไม่คิดอีกนะคืออะไรก็ได้
อ่า
นี่เห็นไหมเนี่ย เนื้อได้เนื้อได้ปลาได้หมูได้ไก่ได้สัตว์แปลกๆทานได้กบเขียดกิ้งก่านกคือสัตว์ทุกอย่างทานได้หมด
อ่า
ที่เขาให้ทานนะ
พี่ตูมข้างนอกเนี่ยเมื่อกี้เห็นอ๋อ
มีเมื่อกี้ไปกินมาแล้ว
ย่าเหรอ
ครับ
เนื้อแดงกับเนื้อขาวชอบอะไรคะ
เนื้อแดงครับ
กินผักไหมคะ
กินครับผมชอบกินผักสีเขียวครับ
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
จะไม่กินอย่างคือมะระ
ระหว่างคาวกับหวานชอบกินอันไหน
ชอบกินคาวครับ
อืม เมนูประจำบ้านที่แม่ชอบทำ
ป่นปลา
อุ้ยป่นปลาตุ้มชอบชอบกินป่นปลา
ปลาร้าบอง
โอ้ชอบมาก
ตำถั่วไข่เจียว แค่นี้เลยแล้วก็เนื้อแดดเดียว
พี่ว่าวค่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าไม่ใช่อาหารไทยจะชอบชาติไหน
สเต็กได้สปาเกตตี้ได้ก๋วยจั๊บยวน
ก็ได้ได้อยู่นะ
ข้าวหน้าเนื้อทำญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย
อ่า
แล้ว กินได้แล้วชอบไหม
ชอบ
ชอบเนื้อ
อันนี้
ครับ
ไม่น่าใช่ละ
โธ่ เอ้ย ถ้าพูดถึงพาสต้าเมื่อกี้พูดมาสปาเกตตีชอบพาสต้าอะไร
กินสปาเกตตี้ เบคอนพริกแห้งครับ
อ่า
อันนี้ที่ชอบ
อ่ะเห็นไหม
คาโบนาร่าได้แค่สองอย่าง
โอเค
กินเบคอนน่าจะชอบเบคอน
กินครับ เบคอนผัดแห้งกับพริกแห้งอะไรเงี้ยชอบกินพริกไง
โอเค
อ่ะชอบกินพริก
ชอบกินเผ็ด
ชอบกินข้าวแบบไหน
ชอบกินข้าวสวยครับ
ข้าวสวยคุณ
ข้าวสวยแบบ
แล้วถ้าคน
กิน
ใช่ร้อนๆฮะ
สวยอะ
คนสวยกินไหม
กินครับ
อ๋อ
อ่าเคยกินอาหารฝีมือเชฟมาก่อนไหม table หรือเชฟ private chef ที่แบบเชฟส่วนตัวมาทำอาหารให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับ
วันนี้ก็จะได้เคยแล้วเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
กินอยู่ว้าว
สำหรับตูมนะตูมได้เมนูแหละฟ้าก็ได้แล้วไปห้องครัวกันดีกว่านะคะ
อ๋อโอเคป่ะ
พี่ว่าวันนี้แบบสู้กล้องสู้มือสู้ทุกอย่าง
งงเดินเข้ามาแล้วก็ช็อกโลกไปเลยเพราะว่าเขาเดินถอดเสื้อเข้ามาเลยนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกก็โดนจับผิดกฎหมายไปแล้ว
จริงๆอ่ะเราอ่ะเคยไปที่ร้านเขาด้วยแล้วพอพี่เขามาแบบอยู่ใกล้ๆอีกครั้งก็แบบอ๋อ ช็อกตายไปเลย
รู้สึกว่าตลกมากเลยอ่ะเป็น EP ที่น่าสนใจเนาะอันนี้ คิดเมนูออกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้ ชอบกินเผ็ดนิดนึง ชอบกินเนื้อแดง ก็เลยจะทำอะไรง่ายๆให้เขา แต่ว่าเป็นความง่ายที่แบบมั่นใจว่าเด็ด
แต่ตูมรู้แล้วว่าตูมจะทำอะไรให้เขากินตูมรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบตั้งใจจะทำอาหารที่แบบเหมือนเขาได้กินที่บ้านเหมือนที่แม่ทำให้อย่างเงี้ยก็จะเป็นเมนูที่แบบ local หน่อย
คราวก่อนนะแพ้มา แต่ว่าครั้งนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความมั่นใจในเมนูมากเป็นพิเศษ
ครั้งก่อนชนะมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบโชคลาภมันก็เป็นแบบฝีมือดังนั้นเนี่ยครั้งเนี้ยมันก็มีสิทธิ์จะชนะอีก ใช่ไหมแม่
พี่ว่าวอยู่ไหนอ่ะ
เราได้เลย
มาแล้วครับ
โอ้โห ก็ยังไม่มีกระดุม ไม่ติดกระดุมเหมือนเดิม
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
เป็นสีสันในการทำอาหาร
ไป
มีอะไรให้ผมช่วยซอยไหมครับ
จริง อุ๊ยมีค่ะ
มีค่ะ อุ๊ย
พี่ว่าวเลือกดีกว่าว่าเป็นคนเด็ดหรือว่าจะชอบเป็นคนซอย
อ่ะ
ก็เลือกได้หนึ่ง
ผมชอบซอยครับ
อ่ะงั้นเราซอยต้นหอมก่อนนะอ่ะซอยแบบละเอียดหน่อย
โอ้ย
หัวใจ
โคตรเก่าเลยขอโทษครับ
มันจะสบาย
โอ้ไม่ใช่
ฮะฮะ
ไม่ใช
What just happened?
่
สองตัวพอเนาะ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
สองตัวพอละ
มีค่ะ เป็นคนเด็ดให้หน่อยค่ะ พี่เด็ดที่สุดในใจของหนูนะ
ว้าว
ช่วยเด็ดใบโหระพาให้หน่อยค่ะ ให้หมดกำเลยแล้วก็เอาใส่ในกะละมังเนาะนี
หมดเลย มา
่ เห็นพี่ว่าบอกว่าชอบกินเนื้อแดงไง
อ๋อ
ก็เลยสรรหาเนื้อแดงมาให้เลยค่ะ
ปกติอ่ะเคยชอบกินปลาทูไหมคะ
ครับ ชอบชอบครับชอบชอบ แต่ไม่ค่อยชอบแกะไง
เดี๋ยววันนี้แกะให้เลย
อ้าวตกลงไม่ใช่ปลาทูเหรอทำแกะเหรอ
เอาดีๆทำอะไร
ปลาทู
ปลาทูมันจะแบบมันจะชอบกระเด็น
ระวังครับเชฟระวังครับเชฟระวังครับ เชฟ
โอ๊ย
ระวังครับ
โอ๊ย
ระวังน้ำมันครับเชฟ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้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 ยตอนนี้
เรื่องจริงเรื่องจริง เดี๋ยวแกะปลาก่อนแล้วเดี๋ยวตอนแกะปลาก็ย่างหอม
เชฟครับหอมไหมครับ
หอมค่ะลองไหมคะ
มา
เชฟหายเชฟอยู่ไหน
ทอดปลาทูอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะไม่งั้นจะ ไหม้ก่อนสุก เพราะว่าหนังเขาค่อนข้างบางแล้วก็ใช้ไฟอ่อนตอนทอด แล้วก็ค่อยๆรีดน้ำเขาออกมา เขาก็จะกรอบ
พูดถึงเนี่ยเอา ข้าวพนมรุ้งมาแล้วก็หั่นพริกน้ำปลาใส่มะนาวใส่กินได้เลยนะเนี่ย
เสร็จเลยเหรอ อู้
เฮ้ยข้าวเขาอร่อยอยู่แล้วไง
ชอบข้าวอันไหนของเขาที่สุด
ชอบข้าวกล้องครับ
อ๋อ
แต่วันนี้ผมอยากทานข้าวหอมมะลิอะครับ
ได้เลย เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟข้าวหอมมะลิให้
โอเค ยินดีขอบคุณครับ หอมนะครับครับมาให้ผมช่วยอะไรครับ
ควักดีกว่าควักเป็นไหม
โหแวะมาวิหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวพอได้ชิมก็รู้เองว่าใครชนะ
สอนให้พี่ วันนี้จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะในการปรุง
ว้าว
ใช่แบบนัวแล้วมี ข้าวคั่วด้วยอ่ะ
พี่ว่าวเสร็จยังต้องการให้ช่วยซอย
ว่าพี่ว่าวเสร็จแล้วพี่ว่าวเสร็จแล้วใช
ก็เสร็จแล้วครับ
โห
่ ไม่
เฮ้ยเชฟมีเบคอนด้วยเหรอครับ
ใส่หน่อยใส่หน่อยเพราะว่าเห็นบอกว่าชอบกินสปาเกตตี้เบคอนใช่ไหมเร็วจะใส่เบคอนหน่อยแล้ว
อ่าฮะ
โอ
ก็เดี๋ยวจะเติมพ้ริกเอาพริกย่างกับเบคอน
พี่ว่าวเคยกินข้าวผัดมันเนื้อไหมคะ
เคยครับ
ชอบไหมคะ
ชอบนะผมเป็นคนชอบทานเนื้อไง
อ่าโอเค แต่ว่าวันนี้ที่ฟ้าจะทำไม่ใช่ข้าวผัดมันเนื้อ แต่เป็นข้าวผัดมันเป็ดค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ น้ำมันที่ใช้อยู่ก็คือน้ำมันเป็ดที่ render ออกมาจาก ตัวเป็ด
อันนี้ข้าวอะไรครับเชฟ
อันนี้พนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษค่ะ มันจะมีความร่วนแบบที่มันบอกว่าพิเศษอ่ะก็คือความร่วนเนี่ยแหละ
อืม
ทำให้เหมาะกับการทำข้าวผัดมากๆ
อันนี้ก็อร่อยเลย
คุณจะใช้ข้าวขาวหอมมะลิ 100% นะคะในการเอามาคลุกกับเบคอนกรอบที่เราเจียวไว้นะคะ
อันนี้จะเป็น น้ำปลาคาราเมลไลซ์นะ จะทำให้น้ำปลามันระเหย ตรงข้างกระทะก่อน มันจะกลายเป็นกลิ่นหอมคั่วกระทะแบบที่เราไม่ต้องใช้กระทะวอกจริงก็ได้ แล้วก็จะเค็มน้อยกว่าด้วย
ปึ๊บ อ๋อ
หอมทั้งวัน เสร็จแล้วจ้า
เย้
เย้
ว้า
เสร็จแล้วนะคะ
ว
แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการชิมนะคะ
มา
ข้าวผัดจานนี้ชื่อว่าข้าวผัดมันเป็ดคลั่งรัก
ว้าว
ปกติเราก็จะเห็นแต่ข้าวผัดมันเนื้อเนอะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นมันเป็ดที่
อืม
render ออกมาจากหนังเป็ดรมควัน เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็
อืมอืม
hopefully น่าจะแบบรันจวนใจนะคะ เสิร์ฟคู่กับ ใบโหระพากรอบ
อืม
แล้วก็มีชิ้นเป็ดทั้งข้างในข้าวผัดทั้งข้างนอกข้าวผัดก็คือื
อ ม
พร้อมกับน้ำราด อันนี้จะเป็นน้ำราดแบบเชงเชง ถ้าเกิดว่าชอบแห้งๆให้ลองชิมอันนี้ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบฝืดคอเกินไปราดน้ำเชงได้เลย ส่วนข้าวอันเนี้ยฟ้าใช้เป็นข้าวพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษ มันจะแบบเหมาะมากกับการเอามาทำข้าวผัดเพราะว่ามันจะมีความร่วน อันนี้เป็นทริคนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาพักข้าวข้ามคืน
อืม
เราสามารถหุงแล้วเราก็จะเอามาทำข้าวผัดได้แล้วโดยที่ไม่ต้องข้ามคืนก็ได้
อืม อืมโอเคของตูมนะคะก็จะเป็นเมนูที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล่าที่พี่ว่าวเล่านะคะก็เลยชื่อว่าอยากเป็นแม่ที่บ้านเธอค่ะ
อ๋อ
ก็ลองทานดูว่าคล้ายๆรสแม่ไหมแต่ว่าเราใช้ปลาคนละตัวกัน ใช่
เอ๊ะที่บ้านพี่ว่าวนี่ใช้ปลาอะไรคะ
เป็นพวกอะไรแบบปลาอะไร ปลาซิวปลาขาวปลาที่แบบมันหาตามคลองอ่ะ
ใช่ตามตัวเล็กเป็นปลาตัว
อ๋อ
ใช่ตัวเล็กๆครับ
เล็กใช
อ๋อ
่ แต่ว่าวันนี้ที่พิเศษด้วยก็คือตูมเลือกข้าวขาวหอมมะลิ100%ของพนมรุ้งตัวนี้จะมีความหอมใบเตยนิดๆนะคะเวลาเราเลือกทานกับพวกตัวที่เป็นน้ำพริกหรืออะไรเงี้ยก็จะเข้ากันดีมากๆโอเคได้ค่ะชิมเลยถ้างั้น
อ๋อ ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
เชิญเลยค่ะ
ผม งั้นขอทานแบบยังไม่ใส่น้ำปลาเชงนะ
คุณผู้ชมตั้งแต่ เช้าจนทำอาหารเสร็จกระดุมเขาไม่ติดเลยเนาะ <laughs> ไม่ติดเลย
เฮ้ยอร่อยนะ อันนี้จริง เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อย
เป็นสูตรที่มั่นใจแต่ก่อนเคยทำให้ใครใครก็หลงรัก
อืม
นะ
โอ้
อืมก็คือ
อร่
เห็นปะเห็นปะ
ลงนะ
มันเป็ดมาแล้วก็เผ็ดตาม
อืม
แล้วส่วนตัวข้าวเนี่ยมันไม่เกาะเป็นก้อนเลยครับมันเข้ากันดีอ่ะชอบอ่ะ
อืม
แต่ข้าวผัดที่ดีมันต้องไม่เป็นก้อนเนาะมัน
คือ
ใช่ใช่ใช่
ต้องร่วนเป็นเม็ด
ขออนุญาตราดน้ำปลาเชงนะครับ
อ่า
มัน ถ้ากินแบบไม่ใส่น้ำปลาเชงผมว่าก็อร่อยนะ
อืม
ด้วยมันเป็ดที่มันอยู่ในข้าวอ่ะมันคลุกกับข้าวมันเข้ากันแล้วอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกรสเปลี่ยนรสเลย
แต่พอ ราดน้ำปลาเชงปุ๊บ
อืม
อุ้ย อันนี้จริงหรือหลอกก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ย โดนมนต์สะกดเข้าไปแล้ว
อร่อยจริงๆราดกับไม่ราดแทบไม่ต่างกันเลย
อืมอ้าว
อร่อยไม่ไม่ไม่
อันนี้ชม
หมายถึงว่ารสชาติอร่อยเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ส่วนตัวแบบชอบไม่ราดมากกว่า
โอเคได้เลย
ต่อมาเป็นของตูมนะคะของแนะนำวิธีการทานนะคะก็คือข้าวขาวหอมมะลิ 100% นะคะมีเบคอนด้วยเนาะก็ทานคู่กันแล้วก็เอาไข่ต้มแล้วก็เอาปลาป่นมานะคะส่วนผักก็เลือกที่ชอบได้เลยมีลูกโดดให้ด้านบนด้วยนะคะเผื่อแบบเผ็ดไม่พอก็กัดพริกด้านบนได้
มา
อืม
ขออนุญาตนะครับ ใช้มือได้ไหมครับ
จะแบบใช้มือเลย นี่
อืมเป็นแบบช็อตเลยอ่ะ
อุ๊ย
ใช่เป็นแบบข้าวหลาม
ข้าวก่อนนะ
ใช่
มีข้าวผัดมันเบคอนเหรอคะ
ไม่เป็นข้าวขาวหอมมะลิ 100% นะคะเอาไปคลุกกับเบคอนกรอบ
ข้าว ข้าวนุ่มมาก
หอมไหม
ใช่หอมด้วยนุ่มด้วยแล้วก็หอมเหมือนกลิ่นใบเตยอะ
ใช่ อืม ลิ้นดีแล้วไม่เห็นจระเข้เลย <laughs> ที่ไม่ได้เอาไปผัดเพราะว่าเราไม่อยากให้กลิ่นข้าวอ่ะมันแย่งซีนกับกลิ่นเบคอนก็เลยแยกเขาเป็นคนละส่วน
อืม
หนึ่งคำ
โหเน้นข้าวมาก
แล้วตามด้วยเลย
กระดกกรึบเลย
คำเดียว
อุ้ยเอาไม่ โอ้โหคุณผู้ชมหมดเลย
อุ้ย
ไข่ต้มไหมขมิ้นขาวไหมโอ้โห
อร่อย
อุ้ย
อร่อยหก
ใจสั่นเลย
นึกถึงแม่ที่บ้าน
จริงๆ
อันนี้คือ
เลยไหมคะ
ขมิ้นขาวใช่ เนาะมันแบบขมิ้นขาวนิดนึงเนาะมันจะทำให้ รสชาติมันเรียกว่ารสสว่าง
อื
จะเป็นรสสว่างในปากเป็นไงปลาทู
ม
แตกต่างกับปลาที่แม่ทำไหม
แตกต่างครับเพราะว่าปลาทูมันดูมันเนื้อแน่นแน่นกว่าปลา
ตูม ใช่ไหม
อ
ที่พ่อแม่หามาเพืราะว่า
ม
อ๋อ
ด้วยปลาที่พ่อแม่หามาคือมันเล็กไงเล็กด้วยแต่เขาไม่เอาก้างนะ เขาโขกทั้งหมดเลย
หก
โอ
ทั้งตัวเลย
อ๋อ
้แล้วพอทำออกมาแล้วมันยังมีความรู้สึกถึงก้างอยู่ไหมคะ
ไม่ครับละเอียดด้วยปลามันตัว
ใช่
อืม
เล็กไง
ก็เลยเรียกว่าปลาป่นเพราะว่ามันป่นไปหมดแหละ
ใช่มันรวมหมดแล้ว
โอเ
ใช่
ละเอียด
ค
รู้ว่าเลือกยากแต่ว่าตามกฎแล้วก็ต้องเลือก
ต้องเลือกเหรอ
ต้องเลือกใช
ไม่เลือกได้ไหม่อะ
ไม่ได้เลย
อร่อยทั้งคู่อ่ะ อร่อยจริงนะ ถ้ากล้องได้รับรู้รสชาติหรือกลิ่นนี่คือแบบ
อืม
นี่ก็หอมนี่ก็อร่อย ถ้าให้ผมเลือกวันนี้เหรอเลือกที่กินวันนี้ขออืม อันนี้แล้วกันครับ
โอ้ ไหนบอกอร่อยไงล่ะ
อร่อยไม่เสียใจนะโอ้โห
แพ้แล้ว
มีความอบอุ่นนะ
เสียใจ
ว่าไปนะ
ดีใจที่ชอบค่ะ
แต่มันอร่อยทั้งคู่เลยครับอันนี้จริงๆนี่จริง ไม่ได้อวยเล่นๆอร่อยครับเชฟ ชอบ confirm
แล้วก็ต้องฝากพี่ว่าวฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยสิ
ก็ IG นะครับ ว่าวสราวุธ
แล้วก็อย่าลืมฝากร้านอาหารด้วยนะ
ร้านสถานีมีหอยนะครับตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์เปิด
เปิด
6 โมงถึงเที่ยงคืนเปิดทุกวันนะครับ
แล้วก็จะได้เจอพี่ว่าวทุกวันไหมคะ
ใช่พี่เวลอน ครับผม
ขอฝากรายการ
มากินข้าวห้องเราไหม
มากินข้าวห้องเราไหมด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีหนุ่มหล่อนะคะอยากจะให้เราหล่อมาที่ห้องเรานะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจข้าวพนมรุ้งด้วยนะคะ
ตามธรรมเนียมนะคะก็ถ้าใครเป็นผู้ชนะเนี่ยก็จะได้ทานข้าวกับหนุ่มหล่อนะคะก็ เสียใจด้วยนะ
เธอ
ขออนุญาตนะครับ
หลอกฉันตกกระใจแทบตาย
ไม่เป็นไรนะ
ทิชชู่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรนะ โอ
กิน้นะ
จิบนะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ
การละครช่องเจ็ด
ก็เศร้านะ
แขนยาวมากเลยพี่
หัวใจอยู่นี่